ในฐานะกรรมการเราเตรียมตัวเตรียมใจไว้พี่
เตรียมเอ่อรับมือกับคอมเมนต์ยังไงบ้าง
ก็มีคนขู่ไว้เยอะเหมือนกันครับ
เออ
<laughs> ก็เตรียมตัวมาแล้วครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพออยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่ เพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าหลุดเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อไปทำความเดือดร้อนหรืออะไร มันก็ต้องคือเราก็ต้องดูกันทั้งองค์รวมนะครับ
ครับ
เรื่องนี้อาจจะต้องโยนไปให้หวานเจี๊ยบครับผม อ้าว
ยอดเลย
ไม่ใช่ครับ ก็ต้องรับกันหมดนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นด่านหน้าครับ แต่ก็เตรียมใจมาแล้วครับ ครับ ผมก็ก็ดีครับเอ่อยิ่งคอมเมนต์มาเยอะๆก็ยิ่งจะทำให้เราเราแบบทำการบ้านมากขึ้นครับ
ให้พี่มอสช่วยฝากบทบาทที่ท้าทายอันนี้สำหรับบทบาทของพี่มอส
ครับผมก็ไม่ใช่ว่านักล่าฝันจะเข้ามายากนะครับ พวกผมเนี่ยก็ฝ่าฟันกันมาเหมือนกันนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ
เออ
ก็เอ่อคงจะฝากไว้นิดนึงกับคนที่กำลังจะเข้ามานะครับ หรือคนที่ดูอยู่ ถ้าคุณคิดว่า <coughs> คนที่กำลังดูอยู่นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณแบบเก่งไม่พอ ผมอยากจะบอกว่าเราไม่ได้หาคนเก่งนะครับ เราหาคนที่มีตัวตนนะครับ แล้วก็มีความฝัน เวทีนี้รอคุณอยู่ครับ แล้วเจอกันที่ เอ เอฟ สองพันยี่สิบหก ครับ
ครับพี่มอสขออนุญาตถามเรื่องน้องสโหน่ครับหลายๆคนชื่นชมด้วยความเก่งที่ไปพูดบนเป็นยังไงบ้างครับกับกับวันนี้พูดไปนะ
โอ้โห ตอนนี้ไปพูดบนเวทียูเนสโกใช่ไหมครับ โอ้โห พ่อแม่ลุ้นลุ้น
รู้จะไปยังไงครับ
ลุ้นแล้วก็คือจริงๆคืนคืนก่อนที่ไปขึ้นเวทีนี่นั่งติวกันแบบว่า กลัวแบบว่าจะไปคือการไปขึ้นไปพูดบนเวทีด้วยเรื่องอะไรที่เป็นแบบ sustainable อะไรเงี้ยครับ คือเอ่อพวกนี้มันก็จะเป็นแบบเรื่องความยั่งยืนมันก็เป็นไกลตัวพวกเราแล้วก็เอ่อความเป็นความยากของเด็กอายุสิบสามนะครับ
ครับ
พวกเราก็ลุ้นๆว่าแบบจะพูดได้ไหมแบบความตื่นเต้นของเด็กอายุสิบสามจะมีไหมอะไรเงี้ยก็ก็ลุ้นครับก็ก็ก็พยายามแบบเข้าไปแบบสโหนทำได้ไหมอะไรเงี้ยจนเด็กอายุสิบสามเริ่มหงุดหงิด <laughs> พ่อไม่ต้องมายุ่งนะ <laughs> ก็แบบหงุดหงิดเราก็โอเคไปคืออาจจะไปกดดันเขามากเกินไปส่วนเขาก็ทำได้ครับ แล้วเขาก็คือจริง ๆ แล้วเขามีแบบเขามีเอ่ออะไรตรงนี้ตั้งแต่เด็กแล้วเขาชอบไปเขาไปเรียนเกี่ยวกับพวกเอ่อรักษาอะไรอะทรัพยากรทางธรรมชาติอะไรเงี้ยเขามีตรงนี้ มันก็คงอยู่ในในหัวเขาอยู่แล้ว
ครับก่อนหน้านี้น้องมีมาซ้อมหรือมาพูดให้เราด้วยฟังอะไรอย่างงี้ไหมครับหรือแชร์อะไรอย่างเงี้ยให้พี่มอสได้แบบมีการแบบเตรียมดูก่อนที่จะไปถึงเวทีจริงอะไรอย่างเงี้ยมีการพูดไหม
เอ่อมุมหนึ่งก็คือมั่นใจเพราะว่าเขาเขาเราก็ส่งเขาไปเข้าคอร์สเรียนพวกนี้อยู่แล้วครับ เรียนพวกแบบเอ่อคลาสที่เป็นเอ่อดูแลปะการังดูแลท้องทะเลดูแลป่าดูแลภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้เขาก็จะอินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ตรงเนี้ยเพียงแต่ว่าเวลาไปขึ้นเวทีอาจจะเจอคนเยอะๆแล้วก็พูดไม่ออกอย่างเงี้ยแค่ลุ้นแค่นี้เองครับ
ตอนที่น้องขึ้นพูดอย่างเงี้ยนอกจากพ่อแม่ไม่ตื่นเต้นแล้วอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับตอนวินาทีนั้นที่
ก็ ถ้าเกิดว่าเห็นตอนสัมภาษณ์ก็จะมีอาการ ไขว่ไขว่ห้างไขว่ห้างนั่นคือเริ่มเริ่มรู้เริ่มแบบตื่นเต้น
ประมาณ อ่าอ่า เออ
คือก็บอกว่าอย่าไขว่ห้างนะแต่พอตื่นเต้นก็จะไขว่ห้างเริ่ม เริ่มแบบว่าเออมีอาการนู่นอันนี้เราก็จะรู้ครับเนี่ยก็คืออยู่กับอยู่กับมาม่าเขาอยู่กับเกมเนี่ยก็บอกว่าอันนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วไขว่ห้างแล้วเนี่ย
เออ
อาการเริ่มออก เริ่มเริ่มมีเริ่มมีภาษากายเกิดขึ้น
ให้ ครับให้กี่คะแนนครับสำหรับลูกสาวคนนี้ ในการ
สำหรับผมเนี่ยให้เต็มสิบอยู่แล้วแต่ว่า
แล้วเออ
แต่ว่าไม่รู้คนดูจะจะให้ยังไงแต่ว่าคือผมก็ภูมิใจครับที่
ครับ
ที่เขา ได้ได้มีประสบการณ์ไปขึ้นเวทีแบบนี้
ครับมีคอมเมนต์ชื่นชมในเรื่องการสอนลูกระหว่างพี่เกมกับพี่มอสแบบว่าสอนลูกแบบเยอะมากแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เอ่อจริงๆคือผมก็พยายามจะ เอ่อให้ทุกๆสิ่งที่เป็นเรื่อง สิ่งแวดล้อมหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับ เราเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเรียนเก่งที่สุดนะครับคือการใช้ชีวิต ในโลกปัจจุบันเนี่ยก็ขอให้เขาใช้ชีวิตในโลกที่มันเกิดขึ้นอยู่ เอาตัวรอดได้ก็ผมผมผม happy แล้วแค่นี้
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
พี่มอสกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง